เอาละค่ะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะเราเรามาแปลกหน่อย โมกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเล่นเกมอะไรดีนะ ระหว่างรอเพื่อนๆ คือตอนห้าทุ่มนะคะ โมมีนัดเล่นเกมเราบอกกับเพื่อน อ่ะแต่ทีนี้คิดอยู่ว่า ระหว่างนั้นเราเราเล่นอะไรรอดี ก็เลยคิดถึง <laughs> ไปเว็บนึง ไม่รู้มันยังอยู่ไหมแต่ว่าพอ search หาปุ๊บมันก็ยังอยู่นะ y8 นะ y8 เออซึ่งน่ารู้สึกว่าหน้าตามันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน จากเมื่อก่อน อ่าอ่าแน่นอนค่ะว่าอยากทำเป็นซีรีส์มากเลยนะ แบบอยากรีวิวเกมอะไรเนี้ย มันเยอะนะ ก็อาจจะทำเป็นซีรีส์เลยนี่ เกมย้อนวัย ย้อนวัยเหรอ ดูแก่ ดูแก่นะแล้วก็จะมาคลายข้อสงสัยของตัวโมเอง ว่าเกมมันจะตรงปกจริงหรือเปล่า อยากเล่นอะไรที่มันเป็นเด็กผู้หญิงอะเราเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักนะคะ แล้วก็คิดอยู่ว่า อ่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงถูกไหมเราก็ต้องแบบเกี่ยวกับการแต่งตัวอะเราก็จะสโคปลงมาแล้วว่าเราจะเล่นอะไรบ้างแต่งตัว ผมก็เลยคิดอยู่ว่า มันเยอะจังเลยอะเอาวันไหนดีอะ เอาวันไหนดีเลือกไม่ถูกเลย เยอะแยะโอ้โหมีมีถึงหน้าหกสิบสี่เลยนะคะขอขอเลื่อนดูก่อนว่าจะเล่นอะไรดี เอ้ย แฟชั่นดีไซน์นิวยอร์ก แปดจุดแปด ดาวทุกคน อันนี้น่าสนใจมาก ไป เราเล่นนี้ดีกว่า ใหญ่จอแป๊บ โอ้ นี่ หลังจากที่คุณได้ประสบความสำเร็จในปารีสแฟชั่นโชว์แล้ว ตึ๊ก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 ไม่อ่านค่ะ <laughs> ไม่อ่านค่ะ อะไรอะ พิกยูให้เลือกนะคะว่าจะเอาที่ไหน อ่าอันนี้เป็น อะไรอะ ทิเบก้า โชโฮ ไทม์สแควร์ อันนี้อะไร อเวนิว อ่า ไทม์สแควร์นี่มันคล้ายๆกับสยามสแควร์ไหมคะพอดีอยากเป็นเด็กสยาม อ่าเราก็เลือกไปแล้วนะคะ ก็บอกว่าอายินดีต้อนรับนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไปแน่นอนค่ะ ชื่อที่ใช้มาตั้งแต่ประถมแล้วsuika สองร้อย แน่นอน นะสวัสดีsuika สองร้อยเพื่อไม่การเสียเวลาโปรดเลือกเลยว่าจะเอาใครเป็นโมเดลลิ่งของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นลูซี่อ่ารีเบคก้า เคท อ่าจูเลียน จูจูเลียน ลูซี่ แล้วก็วิกตอเรีย แล้วก็จะมีอ่าซินดี้นะคะ ซึ่ง อ่า โมเดล แน่นอนว่าต้องอิงความเป็นตัวเราเนาะ อาสามโมเดลลิ่งก็จะเป็น อ่ะผิวออกเข้มๆหมดเลย โอเค อ่าโอเคไม่อ่านไม่เป็นไรตาม step แล้วเราเราเล่นเหมือนเด็กๆเลยคือเราอ่านเราไม่อ่านนะเราเราเน้นใช้ภาพอย่างเดียวอะแล้วก็มาแต่งตัวให้กับอ่าคนแรกนะคะว่าจะยังไงดี accessory ใส่เป็นอะไรดีคะคนแรกทรงผมแบบนี้เหมาะที่จะใส่ผ้าผ้าพันคอ ไม่ไม่ดีนะหมวกอะ หมวก โมนี่น่าจะมีความเป็นแฟชั่นจ๋าเยอะมากนะ เอ้ย มันไม่แย่ทุกคน เอาออกไงอะถ้าเรา ถ้าเราจะเอาหมวกออกเอาไงมันเริ่มไม่สวยแล้วอะ ออกไงคะ ไม่เป็นไรใส่หมวกไปแล้วก็ถือว่าใส่ไปนะ ก็จะเป็นการใส่หมวกแล้วก็นี่ขนแบบเฟอร์เฟอร์ฟุ้งๆกระโปรงสีแดงนี่ โคตรเท่เลยแล้วก็รองเท้าสีชมพูอะ มี makeup ด้วยเหรอ ไอ้ยา makeup แต่งหน้าอ๋อมันเปลี่ยนทรงผมได้นี่นี่น้องผมยาว ดวงตาเป็นตาสีทองนะคะแล้วก็ อายแชโดว์เหรอ เอ้ย eye shade โอ้ มองว่าสีเขียวดีนะเอ้ย หรือสีแดงมันได้ดูเข้ากับกระโปรงเนี่ยอย่างเงี้ยที่สวยแล้วก็ทาลิปโอ้โหใช่เลย มันลากออกไปได้ด้วยเอาออกไงอะมันจะเอาออกไปได้อะค่ะ ใส่สร้อยคอหน่อยมันดูโล่งๆอะคอเนี่ยอย่างเงี้ยที่ใช่หรือ อ๋อมันมีอย่างอื่นนะทุกคน เป็นเป็นกางเกงไหมท่านเกงจะอ้าดูดีขึ้นเลยอะ เอ้ยอันนี้ดีกว่าอะไร แต่คนคงจะหงุดหงิดแล้วว่าโมแต่งอะไร โอเคไม่ติดไม่ติดเล่นแล้วก็ได้ ไม่ติดเล่นแล้วก็ได้ รองเท้าสีน้ำเงินนะมันเข้ากับสีผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ดีเลย แล้วก็ต่อไปให้แต่งตัวให้กับวิกตอเรียนะคะก็ อ่าเดี๋ยวนะ ซิตี้ซินดี้อ้าวหมวกซินดี้หาย ใส่หมวกดิอ๋อมันเลือกได้แค่อย่างเดียวเหรอ โอ้มันเลือกได้แค่อย่างเดียวจริงด้วยโอเคงั้น อ่าวิกตอเรียใส่หมวกแล้วกันนะมันจะมีความแบบวิกตอเรียซีเคร็ตเนี่ย ขอคิดก่อนว่าวิกตอเรียจะใส่ชุดยังไงดีโอ้นี่ไง เดี๋ยวนะบวกสีนี้ แบบนี้ดีกว่า ท่อนล่างท่อนล่างถ้าใส่เป็นเดรสอย่างนี้มันเขาจะเอานี่ออกปะเสื้อออกปะ อ๋อไม่งั้นอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยสวย เนี่ยสวยวิกตอเรียก็ใส่อย่างนี้แล้วกันสุดท้ายแล้วก็คือรีเบคก้าก็เหมือนตัวแทนของโมนะโมคือคือส่วนใหญ่แล้วโม accessory พวกนี้ไม่ไม่ค่อยใส่ค่ะไม่ไม่ค่อยใส่อะไร แล้วก็ท่อนบนส่วนใหญ่ที่ที่โมชอบใส่อ่ะก็เป็นขอดูก่อนนะว่าที่นี่มีเปล่าไอเกมนี้มีเปล่า ไม่มีแต่ว่าที่แบบคลายที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็น นี่แบบนี้เลย ใช่ปะ นี่ด้วยใส่กางเกงนี้ด้วย ส่วนรองเท้านะคะ ก็จะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบ นี่ โอ้เราลืมแต่งหน้าให้นี่เปล่า ไอให้วิกตอเรียเปล่า แต่งหน้าวิกตอเรียหน่อย หน้าโล่งใช่ โอ้ย มีไฮไลท์ด้วยอ่ะ เอาไฮไลท์ดีกว่า แล้วก็ อ่า แต่งหน้าสีตาเป็นสีฟ้า อายเฉดก็จะเป็นสีฟ้าแล้วกัน ปากสีฟ้าด้วย คุมโทน แล้วก็สุดท้ายก็คือรีเบคก้านะคะ ในการที่แบบ makeup นี่ไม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 ่คือจริงถักเปียก็ได้ค่ะเปียก็สวยดี ตา ตาสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็อายเฉดปกติโมชอบทาทาตาสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ชอบทาปากสีสีสีเหลืองค่ะ เชื่อปะเชื่อไหมมันมันสวยนะ เมื่อกี้นะคะ โมหายไปเปลี่ยนตัวมาค่ะ ก็ เหมือนกิโลเกมมันไม่ให้นะ เมื่อกี้หวาดไป ต้องเปลี่ยนเป็นประมาณนี้ แล้วที่เหลือที่กูทำมันดูโอเคเหรอวะ อันนี้คือแฟชั่นเหรอโมไม่ไม่รู้นะ เราไปอ่า ที่โชว์กันเลยดีกว่า อ่า ฉันคิดว่า มีความจะชอบโอเคควรควรจะลองอะไรที่มันแตกต่างดูนะแต่ไปได้ อ่ะอ่ารวมๆนะครับ โอ้โห โคตรมืออาชีพเลยเหรอ professional casual โอ้โห ธรรมดา โอ้ยเดซี่ด้วยนะ ก็ไปฟัง feedback มาเขาบอกว่า อ่า ให้ ให้เราเราลองเปลี่ยน แต่คิดว่าโปคิดว่าเราควรจะเปลี่ยน เปลี่ยนเกมนะง่ายกว่า